สวัสดีจ้า ฮัลโหล 大家好，整餸俾大家睇㗎啦。มาทำกับข้าวให้ดูเช่นเคยจ้า วันนี้จะมาทำผัดฉ่านะคะ ผัดฉ่า ผัดฉ่ากะปิ ผัดฉ่ากะปิจ้า น้ำพริกกะปิจ้า อันนี้เรามีมะเขือพวงแล้วก็มะเขือเปราะนะคะ แล้วแช่น้ำไว้ เดี๋ยวจะมาลวกจ้า ส่วนหมูก็จะมาลวกก่อนนะคะ จะต้มหมูก่อนนะคะ มาลวกหมูให้สุกก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปหั่นเป็นชิ้นๆ แล้วจะเอาไปผัดจ้า 呢個三層肉㗎吓，一陣要嚟淥一淥佢，咁啊切片。咁啊炒泰國餸俾大家睇，叫做ผัดฉ่า蝦醬㗎，蝦醬啊，泰式蝦醬。呢個有圓茄，有珍珠茄嘅。เครื่องมันจะเยอะนิดหน่อยนะคะ เครื่องเยอะนิดหน่อยจ้ะ ก็จะมีอันนี้ก็เกิดใกล้จะเสียแล้วแหละ เม็ดพริกไทย มีเม็ดพริกไทย มีกระชาย มีพริกชี้ฟ้า มีใบมะกรูด มีกระเทียมสับ แล้วมีพริกขี้หนู แล้วก็มีใบโหระพา 呢度有金不換啦，有沙參啦，有辣椒啦，有青辣椒粒啦，有檸檬葉啦，有蒜蓉啦，有辣椒㗎，要嚟炒。而家首先咧，要嚟淥一淥呢個先，要嚟淥呢個茄先，茄子先。เอามาต้มน้ำลวกก่อนจ้ะ เพราะว่ามันผัดมันจะได้สุกไวๆ จะได้ไม่ต้องผัดนานนะคะ หมูแล้วก็เอามาลวกก่อน หมูก็เอามาลวกก่อน ผักเนี่ยเราก็จะเอามาลวกก่อนจ้ะ เดี๋ยวต้มน้ำให้เดือดก่อน เดี๋ยวลวกก่อนนะคะ 咁啊，首先就煲滾水，咁啊淥一淥佢先啊。เดี๋ยวจะมาลวกก่อนจ้า ลวกผักก่อนนะคะ มันจะได้สุกไวๆ จ้า เดี๋ยว轉頭見 เดี๋ยวมาเจอกันจ้ะ โอเคจ้า น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ เราจะมาลวกผักก่อนจ้า 啲水開始滾啦，咁就放落去啦，จะไปลวกก่อนนะคะ ผัดจะได้สุกไวๆ จ้า 咁啊，炒嗰陣時就快啲熟啦，เพราะว่ามะเขือเนี่ยกับมะเขือพวงเนี่ยมันจะสุกยากจ้ะ เราต้องไปลวกน้ำซะก่อนนะคะ ลวกไม่สุกมากนะคะ ลวกพอดีพอดี สุกครึ่งหนึ่ง ลวกสุกครึ่งหนึ่งจ้ะ โอเค โอเคจ้า แล้วลวกไปประมาณนี้ แล้วเทน้ำออกก่อนนะคะ เทน้ำออกจ้า เดี๋ยวมาลวกหมูต่อจ้ะ มาจ้า เรามาต้มหมูสามชั้นก่อนนะคะ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดก่อนจ้ะ ส่วนมะเขือเนี่ยเราลวกแล้วนะคะ ลวกไม่นานจะลวกแป๊บเดียวนะคะ อย่าลวกนานลวกนานมันจะเละเนี่ยลวกขนาดนี้พอดีแล้วจ้ะ จากนั้นเราก็จะมาลวกหมูสามชั้น ลวกเสร็จแล้วทีนี้เอาไปล้างน้ำแล้วทีนี้ก็หั่นเป็นชิ้นๆนะคะ หั่นเป็นชิ้นบางๆ ก็มาหลกที่菜啦，頭先咁就淥嗰啲三層肉啦，淥完之後咧洗洗一洗嘅沖一沖水，咁啊切薄片啊。โอเค ตอนนี้รอน้ำเดือดก่อนจ้ะ มาจ้าน้ำเดือดแล้ว水滾啦，嗱，放啲豬肉落去，放啲少少鹽落去啊，放一斤鹽落去，ใส่เกลือไป1ช้อนจ้ะ โอเค ลวกจ้าลวก ลวกจ้าลวกจ้าลวกหมูจ้าลวกหมูสามชั้นจ้า ก็มาหลกสุกเลยอ่ะหลกสุกเลย 九成熟就得噶啦ลวกให้สุกประมาณ 90% ก็โอเคแล้วนะคะลวกต่อไปเรื่อยๆจ้ะ มาจ้าแล้วต้มหมูสามชั้นไปสุกแล้วนะคะปิดไฟได้เลยจ้า ก็มาสุกจอที่หาแล้วจะโตจะสวยเลย沖一沖水嘅啦โอเค โอเคเดี๋ยวเรามาเตรียมหั่นหมูสามชั้นเดี๋ยวก็มาฉีดเจ้าหมูสามชั้นยกก็มาเช้ากันละเดี๋ยวเรามาผัดกันจ้ะ มาจ้าเรามาผัดกันเลยจ้า ก็มาเช้าละตายก็ ที่เช้าละ อันนี้เรามี น้ำพริกกะปินะคะเหลือหน่อยนึงก็จะผัดใส่เข้าไปด้วยนะคะเหลือนิดนึงแล้วจะใส่เข้าไปนิดนึงสูตรนี้รับรองอร่อยนะคะลองดูนะคะ อันนี้เป็นน้ำพริกกะปิที่กินเหลือจ้าจะมาผัดผัดช่าจ้า โอเคใส่น้ำมันเข้าไปจ้ะ ฟองที่เหยาหรอเฮ้ยแล้ว โอเคประมาณนี้นะคะ จากนั้นใส่พริกใส่กระเทียมเข้าไป หล่อที่ชินยงหลักจิ้วเราให้เช้าเช้า เช้าเช้าต้องเคยกำบ่งอ่ะเราผัดให้เหลืองเลยจ้ะ โอเค จากนั้นใส่น้ำพริกกะปิเข้าไป ก็มา落啲蝦醬落去啦。ผัด泰式蝦醬辣椒，放落去炒一炒佢，ผัดให้หอมเลยจ้ะ ใส่หมูสามชั้นเข้าไป 落三層肉落去炒一炒佢。ผัดเลยจ้า โอเค ใส่พริกไทยเข้าไปจ้ะ 落胡椒粉落去啦。ใส่น้ำมันหอยเข้าไป 落啲蠔油落去。โอเค ประมาณนี้นะคะ ประมาณ 1 ช้อนจ้า ใส่ซีอิ๊วเข้าไป ไม่ต้องใส่น้ำปลาค่ะ เพราะว่าเค็มแล้วนะคะ มีกะปิจ้ะ โอเค ใส่ซีอิ๊วเข้าไปจ้ะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ตามด้วยน้ำตาล น้ำตาลสัก 2 ช้อนนะคะ โอเคนะคะ ผัดจ้า หมูของเราเนี่ยสุกแล้วไม่ต้องผัดนานนะจ๊ะ 咁啊，豬肉熟咗噶啦，炒一炒佢有味就得噶啦。ทีนี้เราก็ใส่มะเขือกับมะเขือพวง落啲菜落去啦，炒一炒佢。ใส่มะเขือกับมะเขือพวงเข้าไปจ้ะ มะเขือเปราะมะเขือพวง ใส่เข้าไปผัดแล้วไม่ต้องผัดนานแล้วจ้ะ เพราะว่ามะเขือเราลวกไว้แล้ว ทีนี้ใส่เครื่องทุกอย่างลงไปเลยจ้า ใส่เครื่องทั้งหมด ก็มาหามปลาลังที่菜料放落去啦 โอเค ผัดเลยจ้า ใส่เครื่องทุกอย่างผัดเข้าไปแล้วก็ผัดจ้า เนี่ยชิมดูก่อน อร่อย อร่อย อร่อยมากเลย ลองด้วยนะ ลองดูนะคะ สูตรนี้อร่อยมากเลยจ้า อร่อยไม่ธรรมดา อร่อยมาก อร่อยมากเลยจ้า ขอบอกนะคะ อร่อยจริงๆ โอเค อร่อยมากเลยจ้า แค่นี้ก็สุกแล้วจ้ะ แค่นี้ก็สุกแล้ว ใส่จานได้เลยจ้ะ 一上碟啦，好食啊大家，好味啊，อร่อยมากเลยจ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ผัดฉ่าหมูสามชั้นน้ำพริกกะปิ แล้วก็มะเขือเปราะ มะเขือพวง เสร็จเรียบร้อย สูตรนี้อร่อยมากเลยค่ะ แนะนำนะคะ ลองดูนะคะ อร่อยจริงๆ จ้ะ โอเค ไปแล้วจ้ะ จอยกิน 大家 บ๊ายบาย